การจัดทำคำของบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงาน และเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน เป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงาน ท่านสามารถดำเนินการในระบบ e-Budgeting ที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานขีดเป้าประสงค์ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบ e-Budgeting ให้ท่านไปที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานเป้าประสงค์ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกกระทรวง และเลือกเป้าหมายบริการกระทรวงที่ท่านได้ดำเนินการเพิ่มหรือมีอยู่แล้วในระบบทะเบียนที่สามารถใช้ได้ในปีงบประมาณปัจจุบัน หลังจากนั้นกดปุ่มค้นหาตามปีงบประมาณ กรณีนี้คือท่านยังไม่มีเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงาน ให้ท่านกดปุ่มทะเบียนเพิ่มแก้ไข กดปุ่มเพิ่มด้านซ้ายมือ เลือกแผนงานที่ท่านต้องการ กดปุ่มคัดลอกชื่อเป้ากระทรวงแผนงาน ระบบจะคัดลอกชื่อเป้ากระทรวงตามด้วยชื่อเป้าแผนงานที่ท่านเลือก ใส่วันที่เริ่มต้นเป็นต้นปีงบประมาณคือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์ กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงข้อความบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้กดปุ่มโอเค ระบบจะแสดงเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานที่ท่านได้สร้างขึ้น กดปุ่มค้นหาทะเบียนตามปีงบประมาณ แล้วกดปุ่มแว่นขยาย ด้านขวามือ เพื่อทำการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานเข้ากับเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์
อืม
คลิกเลือกเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงาน และเลือกเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ด้านซ้ายมือ กดปุ่มลิงก์เพื่อทำการเชื่อมโยงข้อมูล ระบบจะแสดงข้อความบันทึกเรียบร้อยกดปุ่มโอเค ท่านจะเห็นการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการกระทรวงกับแผนงานเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน ท่านสามารถดำเนินการในระบบ e-Budgeting ที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงานเป้าประสงค์ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบ e-Budgeting ให้ท่านไปที่ระบบวางแผนงบประมาณ เมนูระบบทะเบียน เมนูทะเบียนสายยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ เมนูทะเบียนเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงานเป้าประสงค์ หลังจากนั้นให้ท่านเลือกกระทรวง กรม และเป้าหมายบริการหน่วยงาน ที่ท่านได้ทำการเพิ่มไว้ หรือมีอยู่ในระบบทะเบียนที่สามารถใช้ได้ในปีงบประมาณปัจจุบัน กดปุ่มค้นหาตามปีงบประมาณ กรณีนี้คือท่านยังไม่มีเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน ให้กดปุ่มทะเบียนเพิ่มแก้ไข กดปุ่มเพิ่มด้านซ้าย เลือกแผนงานที่ท่านต้องการเชื่อมโยง กดปุ่มคัดลอกชื่อเป้าหน่วยงานบวกแผนงาน ระบบจะทำการคัดลอกชื่อเป้าหมายบริการหน่วยงาน ตามด้วยชื่อแผนงาน วันที่เริ่มต้นให้ใส่วันที่เริ่มต้นปีงบประมาณ เป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกศูนย์ กดปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน ระบบจะแสดงข้อความบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ให้กดปุ่มโอเค ระบบจะแสดงเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงานที่ท่านได้สร้าง กดปุ่มค้นหาทะเบียนตามปีงบประมาณ กดปุ่มแว่นขยายด้านขวามือ ระบบจะแสดงหน้าจอการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน และเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงาน ให้ท่านเลือกที่ขั้น หนึ่ง เอ สาม ด้านขวาจะแสดงเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน ให้ท่านเลือก และเลือกเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานที่ท่านต้องการเชื่อมโยง กดปุ่มลิงก์เพื่อทำการเชื่อมโยง ระบบจะแสดงข้อความบันทึกเรียบร้อย กดปุ่มโอเค ท่านจะเห็นการเชื่อมโยงเป้าหมายบริการหน่วยงานตามแผนงาน กับเป้าหมายบริการกระทรวงตามแผนงานเรียบร้อยแล้ว